สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ
เออเขาเอาสิ
ย่าก็มา กินข้าวกับยายนะคะ
กิน
หอยนะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นหอยธรรมชาติบ้านเรานะคะ เขาเรียกว่า
หอยหอยหอมหอย
หอยหอม หอยอะไรนะ หอยฮี
อืมหอยหี่เพิ่งไปเอาแกงยอดมะพร้าวก่อน
หอยฮี หอยฮีนะคะ ย่าก็มาดู มาดูยายนะคะ กินข้าวกับหอยฮี หอยเห่าเนาะ หอยฮี หอยธรรมชาตินะคะ ดูนะคะว่าย่าจะ ทานได้ไหม เอฟ ซี มันทาน ว่าจะไปอันนี้ว่าเราไปธุระ แต่ยังไม่ได้ไป มา เอาอันนี้มาให้ยาย เอาข้าวเม่ามาให้ยาย อันนี้คือเป็น ผักนะคะ เป็นผัก ผักที่ยายปลูกนะคะ เอฟ ซี ผักที่ยายปลูกคือย่าจะชอบผักมากนะคะชอบผัก ผัก ผัก อืม อร่อย ผักธรรมชาตินะคะ กินผัก อืม หอย
เออจูกิน
มีหอยแล้วก็มี ปลาด้วยนะคะ
อืม
อันนี้คือปลาซิว ปลาซิวข้าว ทำไมเนาะ ปลาซิวข้าว
เออไปซื้อข้าวเฮา
ปลาซิวข้าว แล้วก็มีแกง
ยอดมะพร้าว
ยอด อันนี้คือว่ายอดพร้าวนะคะ ยอดมะพร้าว ไม่ใช่แกงหน่อไม้นะคะ ยายแกงยอดพร้าวนะคะ ใส่ เสื้อเพลอ
อืม
ใส่หมูนะคะ ใส่หมู หอมค่ะ เอฟ ซี หอม แต่ย่าชอบที่สุดก็คืออันนี้นะคะ
อืม
ปลานะคะ อ๋อ ปลานะคะ ปลา คือปลาธรรมชาตินะคะ ปลาธรรมชาติจะ ได้เข้าสักกระสอบนึง เอาไว้ชื่อว่าจะเหลาอ่ะ
สี่สิบ
อันนี้คือปลานะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ปลานะ อืม อร่อยมาก
เอาเอาไม่เคยยายมันเลย จริง กับไปซิวมันไปเชื่อกันคืนนั่นแหละ
ปลา มา
ที่ เราอะ
เมื่อเมื่อวานนะ
ไปว่าง เออเขาไม่ส่งคืน
เมื่อคืนนี่มา มาชมเมืองนอก
อืม
เอาอีซามา
อืม
ซามาลงเลย
เช้ามาของ
ตอนนี้ซาก็ ตกงาน ชาไม่ได้ลำเลยตอนนี้
อืม
ชาตกงาน อร่อยนะคะ เอฟ ซี มามาทานข้าวกับย่ามาเด้อ
กินข้าวเด้ อทานข้าว
ทานข้าวกับ
กับยายเด้อ
ทานข้าวกับย่ากับยานะคะ อร่อยนะคะ เอฟ ซี
ที่รถไปแล้ว เก็บมันแล้วก็ขมแล้วผักอันนี้ก็เอาผักกาด แล้วมันไปว่านไว้มันก็เลือกไว้ เขามาไปสับปะเทวนะ
หืม
มาแล้ว
ยัง ยังไม่มายังมีมา จะเขามันจะหอดสิเลย อร่อย อร่อยค่ะก็คือผัก ผักเราปลูกธรรมชาตินะคะไม่มีสารพิษไม่มีอะไร
เห็นไหมว่าผู้ชายนะก็แม่ไป
ฮะ
ช่องมันบอก หมออยู่บ่ อีพวก
ก็มาอยู่กินข้าวได้อยู่ ไม่เท่าเอาข้าวเขากินก็เราก็กินได้อยู่
เนาะ ไป
กินข้าวอยู่ก็มื้อ
ที่บ้านนี่ก็ว่าผ่าไว้ละ โคแล้วนะ
อืม แล้วกวางเนาะ
เรื่องคือที่เรา
ยังไม่ได้เอาไข่ไปเฮือลาวอีกอยู่ทำไมไปดินนะ
เราบอกเปล่าแล้วไม่เท่าเอ้ย
อืม
เจ้าก็ทำจืดสิ ไม่เราทรมาน ที่น้อง
อืม
แข่งกันหาเรา เราพูดมันละได้ว่าแข็งหนาเพื่อ
เออ
เพราะคือจะไม่เห็นนะ เขานี่นะ
เรามาเราละล้น เราบอกเราละล้น
เออเราก็บอก เบิ้งเรามันก็
พอละล้นแล้วเด้อเออ
มันก็เบิ่งละคนเราก็ท้อ
พอละล้น อร่อยค่ะเอฟ ซี อืม พูดเชื่อไหมผัก
ว่านอาจจะบุ่งพุ่นแล้วก็ลุกมันอันบิดไปว่าน ตอนฝนตกลิ้นเออ
แต่พูดภาษานะ อืม
ใช่ไปเก็บผักขมมา
อืมถ้าเราเก็บมา
หย่อนเอา แล้วก็เอาผักขมมานึ่ง ยึดประเดะ
อ้อมเนาะผักขมเนาะ
จำแล้วก็
เอามาอ้อมนะ
กันอ้อมกินมันไม่เคยอ้อม
ยาอันละเว้าอยู่อาจารย์ว่าบ่แพะ บุงเขาบ่แก้นั่นละเว้า
เออว่าคำว่าลองไป ถ้าก็ไม่เก็บอาจจะบุงบะแกะห้องอีปีก็ได้ แม่เราไผ่วัน
บ่
ถ้าปักสไลด์ก็ขมก็ยืดเลย
อืม
เก็บมากินแน่กันปักสาร อ่านก็ขอเขาเหลือ ปักสอนนะหยาม
เราบอกบ่เราบอกใช่
บะแกก็บอก
บ่
แกเก็บมาประกบหนึ่งโอ้ยเขาต้องเอาไปช่วย ช่วยเก็บเนี่ย
อืม ย่าละไป
ก็กาม เขาไม่ได้เก็บนะบอก เออเนาะ หอยเขาไปเชื่อมองแล้วเขาละการน่ะก็คือนี้
อืม
มันไปหาเพื่อเพื่อใต้คำมันจุดทาง
แซ่บเนาะ
อยู่
หอยนี้จะหอมนะคะ เอฟ ซี หอมมันไม่เหมือนหอยนาหอย มันไม่เหมือนหอยขม
หอย
มันจะยาวๆยาวนะคะ
ยาก
เอฟ ซี ยาว
หากินยากแล้ว
ยาวแล้วก็ เวลาเราทานเนี่ยมันจะหอม
เก็บไปขายมันจะหมดอยู่ถึงทางละ ข้าวหาว่าแกงมาแต่หายแต่สูง หาน้ำก็งมหอยแกงเขา
อืม หอม บักเอ๋เขาเนี่ย มันไม่ดูคือบักแก หม้อมันก็ไม่ซื่อ เบ็ดมันก็ไม่ซื่อ
เพื่อก็ทำมากินมันตัวบิดอะ
ไม่ได้ไปเชื่อเบ็ดเชื่อมองคือบักแก นอนอยู่เท่านั้นไม่ไป อยากมาก็นอน
เราก็ไม่กินน้ำยังไงนะ
อืมไม่กินยังยังมองยังไปเชื่อ เชื่อไปทึบไปเย็นกับมันไม่เยอะไปเย็น
มันดูหาไม่เย็นนั้น
ไม่ชอบ อืม ไม่รู้ ยาวนะคะ เอฟ ซี อร่อย หอมนะคะ
เออ
หอมมากยัง หอมนะคะ เอฟ ซี มาค่ะมาทาน มาทานหอยนะคะหอยฮีนะคะหอยฮี
เล็กจูบได้
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็มา ทานข้าวกับยายนะคะ ทานข้าวกับยายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
อืม
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดี